สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผมคนป่าบ้าเกมเช่นเคยครับวันนี้ทุกคนนะอยู่ในเกม Call of Duty ครับ อ่าวันนี้เราจะมาอยู่ในโหมดอ่า DMZ ครับตะลุย DMZ เหมือนเดิมนะทุกคนนะอันนี้ อ่าทีมพร้อมครับวันนี้ มาแล้วครับโอ้โหเพื่อนเราติดไฟยังโหด ไปครับไปพร้อมกับนักเขียวครับเหมือนเดิมครับ ฟาร์มนะหาปืนหาของในโหมด DMZ ครับ ลุยกันเลย มาสามสอง เอาวะแล้วเพลงมาทุกคน ตึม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  ผมมามือเปล่าครับวันนี้นะเพิ่งตายมาครับนะอันนี้ไม่ได้เอาปืนมาครับมาหาเอาดับหน้าครับนี้มาเพื่อนมือเปล่าเลยนี้พร้อม แล้วผมมีมีดปลาอยู่อันหนึ่งครับสามารถ stealth ได้นะทุกคนนะนี่โชว์ดูครับมีดปลาเรานะมีอยู่อันหนึ่งนะฮะอันนี้ครับนี่ครับมีดปลาอ้าวเฮ้ย กดผิด โอ้เว้ย หายแล้วมีด ไม่ได้ครับมันขึ้นข้างบนครับเราหาของข้างบนครับนะฮะ โอ้โอ้ไม่อยู่เต็มเลย ยังไม่รู้ตัวมามวยไทยใส่โจจ้าโจเจโอ้ย โอ้ยเย็นก่อนหนุ่ม โอ้ยขอขอขอปืนครับปืนครับโอ้ my god ขอปืนครับนะครับนะครับนะครับ ดึงล้มโดดลงมานี่ โอ้อย่างเกือบตายทุกคนนี้ หลบในซอกโอ้สวยโอ้ my god ได้ปืนแล้วครับนี่โอ้ถึงตายไปเอาปืนนะ โอ้ หลบครับเราใส่โล่ไปหนึ่งใส่เกาะ เอ้ยหนุ่มอะไรหนุ่มอะไรหนุ่ม อยู่บนครับลงมาได้ไงวะเนี่ยรอดได้ไงวะเราเมื่อกี้แล้วเพื่อนเราล้มโอ้ my god ต้องทุกคนเอ้ย ทำอะไร นี่เจอไง ปืนนี้มันหนักครับ วิ่งช้าครับเดี๋ยวไม่ช่วยเพื่อนครับเราฝั่งนู้นเพื่อนล้มอยู่ครับ โดดลงน้ำบุ๋มดำมานี่ เฮ้ยใครยิงวะ มาเดี๋ยวครับยิงไปก่อนเฮ้ยปาระเบิดมาเบิดแฟลชโอ้ my god ถอยก่อนครับ หลังเข้าอีกโอ้ มาดิหนุ่มอืมเอาดิเอาดิเพื่อนช่วยครับคนหนึ่งสวย มาเพื่อนจะกันให้จะกันให้กันหน้าให้ ยังไง ยังไงครับยังไงครับยังไงครับมาครับสวยเพื่อนสวยระเบิดมา ยิงเข้าไปครับเราวิ่งมาทำไมหนุ่มตัวนี้เกาะแน่นครับ ยิงไม่โดนเลยมาดิมั่วไปก่อน โอ้ สวยเพื่อนสวยหน้าเยี่ยม reload loading ก่อนเพื่อน ไปครับเรา เฮ้ยไปไหนไอ้หนุ่มวิ่งไปไหนหนุ่มวิ่งไปไหนหนุ่มเข้าไปดิเข้าหัวไปดิ เฮ้ยเจอปืนเก่งทุกคนทดกันเอาแล้ววะได้แล้วปืนเก่ง เอ่อเพื่อนเราไปนี่ไหม นี่ไปช่วยตัวประกันดีกว่าเพื่อนมาครับเรามาครับ ไปเพื่อน Let's go ดีกว่า ช่วยตัวประกันครับอันนี้ ไปเพื่อน เฮ้ยรถใครมาวะ เฮ้ยเอาเดี๋ยวครับ จัดเลยเพื่อนจัดเลยสวยตายหนึ่งตายตาย หมดซ้ำตายไหมซ้ำตายครับตาย เฮ้ยเพื่อนได้รถแล้วไป ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาเลยนะขึ้นมาเลย เอาไปไหนวะขึ้นมาเพื่อน Let's go ช่วยตัวประกัน เร็วสีเขียว เออเบอร์หนึ่งไม่ขึ้นไปครับสวยครับ เดี๋ยวพาไปครับ เรื่องการขับรถไม่ต้องกลัวนะเพื่อนนะ ผมนี่ เชี่ยวชาญในการขับรถมากนี่ skill จี ที เอ เยอะครับเรานะสบายครับแน่ ผู้การ drift ไม่ชน โดนไปดิเป็นไง อ้าวติดแป๊บนึงครับถอยขึ้นบันไดตรงนี้ ตืบเอาเลยเพื่อนลุยชนหมดอะมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับอืม drift มานี่ครับเรา อยู่หน้านี่ฮะ ตึกนี้เหรอวะอ๋อนี่ครับต้องเอารับรับ quest วันนี้ครับ รับ quest ก่อนเพื่อน ไปผมดูเถียเคลียร์ให้เอาเลยครับเอาเลยครับ มาเลยครับรับ quest ยังโอเคสวยเพื่อน มาครับเราจะขึ้นใน map นะว่าเราต้องช่วยตัวประกันที่ไหนนะครับ นี่ครับอีกสองร้อยเมตรข้างหน้านี่ฮะทุกคน ต้องเดินเดินไปผมต้องขับรถไปว่ะไกลนะฮะ แวะฟาร์มนี่ครับเอ้ยอะไร shotgun มาล่าหนุ่มนี่ครับปืนเก่งผมเลยนี่ดอกเดียวนั้นครับทุกคน level up กับ shotgun สวย ยังไงกัน เลาะมันนี่ครับ หาของของฟาร์มหนึ่งครับนะฮะฟาร์มครับ ไหนจะ ไปช่วยตัวประกันแล้วครับต้องฟาร์มของไหมครับ ได้ได้ตังค์ด้วยครับตอนออกโอ้ยระเบิดมาใครเป่าวะ เฮ้ย เอ้ยไอหมอนี่มาดิครับโอ้โหมาเยอะมากสองตัวอยู่ไหนวะมาดิครับมาดิครับระเบิดโหเล่นแรงพวกนี้ แล้วเพื่อนล้มข้างล่างครับ หายแล้ว เพื่อน มาช่วยเพื่อนมา โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันซุ่มอยู่งั้นไอไอเอ้ยเดี๋ยวมึงโอ้ ปาไฟมามาเลยครับนี่ไงนี่ไงมีเปล่า ยังไงครับ เคลียร์เพื่อนเคลียร์ละโอ้เพื่อนล้มไปแล้วครับเราต้องไปช่วยเพื่อนครับมาเพื่อนอยู่เฉย อยู่เฉยดิอยู่ไหนวะ เออเนี่ยไปเลยห้ามเลือกกัน ทนไว้เพื่อน สวย ไป
Appreciate you.
ไป let's go ครับเราล้มไปต่อฮะ ต้องไปช่วยตัวประกันครับ ไปเพื่อน ตั้งสองร้อยเมตรข้างหน้ารถไปแล้วล่ะ นะนี่เรากลับรถรอ อืมชนเข้าไปหนึ่งที อืม มาเลยรถแรงว่ะคันนี้บอกเลย มาเพื่อนขึ้นมา สวยครับ โอ้ยเสาไฟ ไปทุกคน ข้าม มาเบอร์เบอร์หนึ่งขึ้นมา มา เออเป็นทีมเวิร์กเด็กเพื่อนสวย ไปฮะเรา ขับฝ่าแล้วฝุ่นเยอะมากครับเพื่อนเราขึ้นไปข้างบนหลังคาวันนี้โอ้โหสุดยอด ใจถึงว่าเพื่อนเราเอาเรื่องวันนี้ฮะนี่ลัวไป ถึงแล้วเพื่อนข้างหน้า ชนเลยครับแหก ตึกข้างหน้านี่ครับทุกคน ปีนโอ้ยปีนไม่ขึ้นเออสวยเพื่อนสวยเยี่ยมยิงซ้ำไปครับเรา ตึกนี้ครับ พร้อมนะเพื่อนเดี๋ยวลุยให้ฝากดูข้างนอกด้วยครับไปเราลุยครับเราเรา shotgun ครับเป่าไปครับสาดไปมาดิครับกี่ตัวก็มายังไงครับ รีบไปทุกคนครับเห็นไหมมีเวลานับครับมาเข้าไปครับอัดเข้าไปอัดเข้าไปครับ ไปปลดล็อกระเบิดให้ตัวประกันนะตรงนี้ทุกคนยังไงหนุ่มยังไงครับยังไง ไม่เปล่าเยอะมากครับวันนี้ shotgun อย่างเดียวครับนี่ใกล้ๆสวยครับชั้นไหนวะ ชั้นสองไม่มีครับมาครับสาไปครับเต็มหัวเอ้ย reload ไปหนึ่งเพื่อนใจเย็นมาดิครับมาดิครับแล้วแอบในห้องน้ำหนึ่งครับตอนนี้ ใส่เกราะแป๊บ เลือดจะหมดครับเวลาเดินตอนนี้เราปั๊มเลยครับ ปั๊มแบบเลือด ไหนอยู่ไหนมาช่วยแล้วนี่ครับตัวประกันเจอแล้วครับ ปลดระเบิด โอ้ยังทันอยู่ครับสวยครับ เอาว่ะ สวยทุกคนตอนนี้ เราเคลียร์ข้างบนครับไม่มีแล้วหมดละ ไปเพื่อนตัวประกันขึ้นมา แบกตัวประกันครับไปส่งครับเราออกจากที่นี่ครับ จบภารกิจที่นี่ครับเรา ไปเพื่อนได้แล้วตัวประกัน ให้เพื่อนเราเฝ้าข้างล่างให้ครับ เออ สวยสวยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลย พร้อมแล้วพร้อมแล้วขับเลยขับเลย เออ เดี๋ยวลองนี่ครับ มามา สวย เอาเอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โอ้ย โดดขึ้นหลังกระบะไปครับเราแบกตัวประกันอยู่ครับตอนนี้ ไป ขับไปดีเพื่อนแล้วไอ้เบอร์หนึ่งอยู่ไหนอะ เอาเบอร์หนึ่งไม่ทันไปไหนโอ้เบอร์หนึ่ง <laughs> เบอร์หนึ่งโอ้ไม่ ต้องรอเบอร์หนึ่งก่อนครับวันนี้ ไม่ทันแล้วครับเราต้องปล่อยเบอร์หนึ่งแล้วครับตัวประกันไปก่อนครับนี้ ไปเพื่อนถึงแล้วครับวันนี้พาไปครับโดดขึ้นมาวันนี้ โอเค เรียบร้อยเพื่อนตัวประกันปลอดภัยดีสวย สวยมากสวยมากสวยมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออเราทิ้งเพื่อนไว้เบอร์หนึ่งคนหนึ่งนะไงดีเพื่อนฮะ ไปเลยเหรอ อ้าวไปโชคดีเพื่อนลาก่อย มาครับทุกคนครับนี้ก็ต่อเนื่องฮะผมลงมาใหม่แมตช์ใหม่ครับวันนี้ นะฮะตอนนี้เพิ่งลงมาฟาร์มครับ แล้ว mark ไว้คือจะไปทำอ่าภารกิจทำลาย supply นะทุกคนนะ วันนี้ต่างคนต่างฟาร์มทีมเราครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับทำลาย supply ไงเพื่อน นี่ปืนปืนเอาปะของดีเลยนะเนี่ยตามมาตามมา ผมมี sniper ครับวันนี้ นะ เฮ้ยเพื่อนมีเรือว่ะ นี่ เออไปเรือปะล่ะเดี๋ยวเราเรือมาให้นะ
Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades.
ฝั่งนู้นมีใครหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะฮะนี้ ปลอดโปร่งโล่งสบาย เออเดี๋ยวไปเอาเรือให้เพื่อน ดำน้ำ มาครับเรา มาขับเรือครับวันนี้ผมมาในชุดของ จอมโจรเขียวเหลืองแดงนะนี้เปลี่ยนตัวมั้งครับนี่ครับ พวกผ้า เลเก้ครับเรานะ ไปครับ ไปเพื่อน อ่าข้ามฝั่งแค่นี้แหละน้ำมันแค่นี้พอนะเพื่อนมันลงเลยเพื่อนลงเลยอยู่หน้านี่ <laughs> เฮ้ยมันยิงแล้วโอ้เพื่อนเราเปิดครับนี้ โอ้ยดำน้ำขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ ตายหมดแล้ว หมดหมดสวยเพื่อนสวย สวยเลยไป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 
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
ต้องไป ทำการวางระเบิดนะครับ supply ของศัตรูนะฮะนี้ทุกคน เปิดบางนี้เจอของโอ้โหสวยเลยครับปืนเกาะสามเยี่ยมเลยแล้วก็มีป้อมปืนครับสวยครับ ใส่เกาะเพิ่ม สวยเลย ป้อมปืนเอาไปด้วยนะเอาไว้ครับเผื่อครับตั้งเอาไว้ตั้งครับตั้งยิงนะ
Ultra One, activity is increasing near your location.
ปืน auto อัน นี้ อันนี้มี อะไรหรือเปล่า
Stay alert.
นะนี่เจอแล้วครับเราต้องกดตรงนี้ครับรับภารกิจนะทุกคนนะ สื่อสารกันหน่วย รับก่อนปึ๊บเรียบร้อย destroy supply ครับตัวนี้นะ เริ่มครับทุกคน
Ultra One, this intel identifies enemy supply sites in your area.
ก็จะบอ กว่านะครับเราต้องควรไปตรงไหนนะครับทำลาย
We need them destroyed.
supply ที่ไหนนะฮะนี่นี่ครับ
Marking locations on your tac map.
สองจุดนะฮะ ไปเพื่อน moving here let's go เลย นี่เพื่อนรู้เรื่องเลยครับทีมเป็นงานครับนี้คุยรู้เรื่องครับ ถือว่าเล่นเป็นเอ้ยมีตัวเพื่อนเป็นตัวจัดการนะ Sniper ready พร้อมปุ้ม ตายไปหนุ่มโอ้เพื่อน sniper ครับสวยครับปุ้มปุ้มเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ ไปเพื่อน let's go
Set a charge on the supplies and destroy them.
วิ่งมานี่ครับใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี่ครับ เอออยู่ไหนโอ้ยสายมันเต็มครับ
Secure the area and we'll start moving to the next target.
เข้าไปแล้วเพื่อนระวัง วิ่งมาก่อนครับโผหลบวันนี้ ยังไงกันหนุ่มเยอะมากเพื่อน หืมหืมเยอะจัดเพื่อน ช่วยเพื่อนยิงครับสนับสนุนเพื่อนครับเรา นี่ช่วยเพื่อนทำ damage ครับบนเขาบนเขาตายสวย มีปะวะ บนเขาบนเขาเพื่อนนี่ไงหนึ่งตัว เจอ sniper เราไปฮะ เออเราเดี๋ยวเราไปดูครับต้องเฝ้าดูว่าวางระเบิดหรือยังนะ ปีวันนี้ ศัตรูฝั่งนู้นครับ ยืนอะไรหนุ่มยืนทำอะไรหนุ่ม เรียบร้อย นี่ครับเพื่อนเราวางนะครับ นี่ ซี โฟร์ ครับโอเค เปลี่ยนแม็ก จะระเบิดแล้วเพื่อนสวยเลย ไป ตูม เรียบร้อยครับ
Target destroyed. One to go.
หนึ่งจุดครับ เหลืออีกจุดหนึ่งครับทุกคน เฮ้ยใครยิงวะโอ้ my god ไหนวะ ปาไปก่อนระเบิดข้างในเนี่ยครับไหนวะ ไหนวะ ในบ้านเหรอเฮ้ยโอ้อยู่ข้างหลังมองไม่เห็นโอ้ my god มาเลยครับยิงรัวไปอือโอ้ my มาหลายตัวเหลือเกินครับวันนี้เรา เปลี่ยนแม็กครับอยู่ในควันไว้ก่อนครับพรางตัว โอ้วิ่งวันนี้ครับออกมาก่อนครับตามเพื่อนไปก่อนครับ ไปเพื่อน อีกจุดหนึ่งรีบไปเลย คนหนึ่งไหมครับโอเคสวยเพื่อนสวยมามามา เฮ้ยในซอกมาเลยครับในซอกซอกหลืบซอกหลืบมาดิซอกหลืบมา สวย สวยเลยเพื่อน let's go let's go let's go ใกล้ถึงแล้วข้างหน้าครับเดี๋ยวเราแวะฟาร์มบ้านนี่ครับปาบ สวยเลยเปิดกล่องมา
Charge is hot. Set security and confirm detonation.
เฮ้ยเฮ้ย มาทุกคนข้างหน้าอุ้ยโอ้โหเต็มเลย ไหนวะมาเลยครับมาเลยครับมาในพื้นพก มาเลยครับยังไงคล่องตัวของเราเน้นคล่องตัวปาระเบิดช็อตเข้าไป เอาเฮ้ยอยู่ตรงซ้ายเนี่ยเอาเฮ้ยอยู่ข้างๆโอ้ my god มาดิครับมาดิครับอืมสวยเพื่อนสวย ข้างในข้างในวางยัง โอเคเพื่อนวางแล้วครับ เราคอยป้องกันไว้เท่านี้นะครับ ยังไงกัน ติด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  โอ้ย อยู่ไหนวะเพื่อน นี่โล่งโล่งอยู่โอเค ในเมืองอ่า ปกติ ไม่มีใครมาสวย
Ultra One, good effect on targets.
สวยครับทุกคนตอน นี้โอ้โหภารกิจผ่านสำเร็จครับ
Transferring payment now.
เอาเรื่อง ว่ะ
Ultra One, intel located enemy supplies in nearby safes.
เยี่ยมเลยเพื่อน
Marking locations on your tac map.
ฟาร์มต่อ นะ
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
เปิดกล่องมาอุ้ย ของดีเลยครับแต่งครบด้วยทุกคน โอ้ไม่ มาเลยครับ รัวอันเนี้ยบอกเลย มาเพื่อน
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
ที่เดิมที่ เดิมเหมือนเดิม นี่ซอย supply เดี๋ยวดูให้ข้างบนเขาว่ามีคนหรือเปล่าเพื่อนนะ มันจะโล่งนะตรงนี้ ทางข้างหน้าปลอดโปร่งโล่งสบายเพื่อน น่าจะไปได้อยู่ไม่เจอใครนะ ไปไปได้เพื่อน moving moving ไปแล้วครับเพื่อนโดดร่มแล้วครับสัญญาณเราส่งไปแล้วครับเพื่อนโดดลงไปแล้ววันนี้ สองคนโดดลงไปแล้วเดี๋ยวเรารอนะครับอ่ารอข้างบนเขานี่ครับเราซุ่มมี sniper ครับเรา ดูต้นทางให้เพื่อนครับนะฮะเพื่อนไปที่เป้าหมายแล้วครับตอนนี้โรยตัวแล้วสองคนครับ โอเคซ้ายโล่งเพื่อนซ้ายโล่งซ้ายโล่งเพื่อน โอเค ข้างในเป็นไงบ้าง เรียบร้อยเพื่อนน่าจะไปวางระเบิดแล้วครับฝั่งนู้นไม่มีนะ โอเคครับ โอเคครับ เราไปเติมเพื่อนครับทุกคน
Sites nearby.
ข้างบนหน้าโล่งหมดเลยครับนี้ไม่มีคนนะ
Coordinates are on your tac map.
มาแล้วเพื่อนโดดไม่ได้ว่ะ เอาใหม่ โดดล่มกลางฟึบอืมมาแล้วครับ มาได้ นิดเดียวครับอืไปเพื่อนฝั่งนู้นครับเราต้องรีบไปครับ ข้างหน้านี่มีรถรถ เอ ที วี ครับสวยเลยครับไปครับอืมหมายสายซิ่งของเราอะแว้นอะ อืมแล้วเพื่อนบวกแล้ววันนี้ ยังไง เพื่อนบวกอยู่ ป๊าบขับมาเนี่ยครับเราปึ๊บปาด อืมติดนิดนึง โอ้จอดสวยครับเราเติมเพื่อนครับ อยู่ไหนเพื่อน มาดิไอ้นี่อืมสวยครับสวยครับเข้าหัวไป ไปเพื่อน เฮ้ยมีฮอนมา โอ้มามาเป็นมาเป็นลำมาเป็นฮอเลยเพื่อน ปาช็อตเข้าไปครับเรา ยิงสาดเข้าไปในควันมาดิ มามีป้อมปืนตั้งป้อมรอเอาเอาตายไปแล้ว โอ้ไม่ ไม่เป็นไรครับเราเก็บป้อมได้ครับแบกป้อมไปครับเราสายแบกครับเราเป็นไง สายแบกของจริงผมอะเป็นไง ไม่ได้แบกเพื่อนนะแบกป้อมไปแหละ ไปครับเราแบกป้อมครับตามเพื่อนไปโอ้ยติดโดดขึ้นมา supply drop ไม่สนใจทั้งนั้นเราไปทำลาย supply ครับนะเราแบกป้อมมาเนี่ยครับ รอด้วยเพื่อนโอ้วิ่งช้าเหลือเกินตอนนี้
Ultra One, set a charge on the target.
นะ เอาป้อมมาเพื่อเพื่อทีมครับเราแล้วเพื่อนบวกแล้วกันนี้โอ้โหระเบิดตุ้มตามอะไรวะนะเพื่อนใจเย็นก่อนเพื่อนยังไงเยอะเปล่า แล้วเพื่อนเราส่องโอ้ยเพื่อนแบกป้อมอยู่เออสวยเพื่อน ตั้งป้อมตรงกลางเลยครับเรามามาเลยครับมาไอ้หนุ่มยังไง ตั้งป้อมไปแล้วเพื่อนเออเอาเด้เอาเด้มีป้อมไว้ยังไง สวยเพื่อนสวยอยู่หน้านี่ครับสองจุดนะต้องไปทำลายนะ supply เหมือนเดิมมาเรา
One, a squad mate is down.
โอ้ไม่ แล้วเพื่อนล้มโอ้ my god มาเลยครับเราช่วยเพื่อนหน่อยครับมายิงไปครับสวยเพื่อนมานี่ not die not today เพื่อนนะ tomorrow ยังมีไปครับ มาอีกแล้วโอ้โหชุดแน่นอืมอืมชุดแน่นเหรอชุดแน่นเหรอยิงไปในหัว นะมาอีกเหรอ ยังไงยังไงหนุ่มยังไงหนุ่ม ย่อย่อหลบยิงไม่โดนเพื่อนจะยิงเหรอเพื่อน เออโอเคสวยเพื่อนอืมเกือบตายโอ้ my god เอ้ยขวาเข้าโอ้โหมาเลยครับหลบหลังหิน ยิงสาดรัวเข้าไปอืมอัดเข้าไป สวยครับสวยเปลี่ยนแม็ก ไปครับ ขออนุญาตนะครับซื้อของมาหนึ่งฮะเพื่อนกำลังบวกอยู่ฮะเราซื้อของมาหนึ่งฮะขออนุญาตซื้อนะ ซื้อเกาะซื้อโล่ไว้หมดนะ ปั๊บ อ่าเปลี่ยนใส่เกาะครับโอ้โล่งครับตอนนี้ โอเคครับไปครับลุยต่อครับเราช่วยเพื่อนครับเอ้ยหนุ่มทำไรนี่ไงตายไปดิ เข้าหัวไปเลยครับเมื่อกี้ เปลี่ยนแม็กเลย นะฮะ เพื่อความพร้อม ไปเพื่อนข้างหน้ามีระเบิดมาโอ้ my god วิ่งครับหลบกันครับระเบิด อู้ ไหน ในบ้านเหรอเอาไปเลยหนุ่มระเบิดคืนเอาคืนไป โอ้โดนยิงตุ้มเป็นไง เรียบร้อยหมดเปล่าไหนแล้ววะ หายไปอย่างไว ไหนไม่รู้ครับนี้เรา เฮ้ยฝั่งนู้นครับเจอแล้วครับอืมเข้าไปครับสวยครับ เฮ้ยตัวหลังเข้าทุกคน สวยเพื่อนสวย ข้างหน้านั้นมาคนนึงนี่ไง เหมือนจะหมดนะนี้ฝั่งนู้นด้วยวางระเบิดครับ ไปเพื่อน ลุย เฮ้ยโอ้เจอตัวเป็นแม็กอยู่ใจเย็นก่อนอืมสาเข้าไปครับไปไหนหนุ่มวิ่งไปไหนหนุ่มมาดิเยอะเหลือเกินนะ คุ้มกันด้วยเพื่อนวางระเบิดแป๊บนะครับเราวางระเบิดเลยครับ กดรหัสตุ๊ดติดตุ๊ดติด มาดิ ตืด
Charges set.
เรียบร้อย เพื่อน
Secure the perimeter or proceed to the next target.
วางแล้ว ไปครับ next target ต่อครับอีกจุดหนึ่งฮะนะทุกคนตอนนี้ฝั่งนู้นมีหรือเปล่า ไปครับรีบไปครับ เพราะว่าเวลาเหลือหกนาทีฮะทุกคนต้องรีบออกจากที่นี่ด้วยนะโอ้โหหมายก็ขึ้นมาข้างบนนี้เรานะ ปึ๊บเดี๋ยวเราไปดูว่าให้เพื่อนไปวางครับเดี๋ยวผมไปเช็คข้างบนดีกว่า
Ultra One, charge set.
นะ
Target two is hot.
มาแล้วครับเราเช็คข้างบนครับ
Hold the perimeter until detonation.
โอเคเพื่อน เราเช็คข้างบนนี้ครับ คอยสัดสอดส่องนะฮะ ความปลอดภัยให้พวกเรานะให้ทีมเรานะครับ เพื่อนเคลียร์ข้างล่างอยู่ครับวันนี้ เราดูจากด้านบนครับดูคนด้วยนะครับแล้วก็ดูพวกแบบบอท ด้วยนะครับว่าจะมีใครมาหรือเปล่านะครับเพื่อนเพื่อนจะวางระเบิดเรียบร้อยครับตอนนี้ สวยครับหนึ่งจุด ครับเรียบร้อยนะฮะเหลือจุดเดียวครับรอระเบิดครับเรา
Primary target destroyed. Move to secondary.
ซุ่มอยู่บนยอดตอนนี้ ก็จะโล่งสบายเพื่อนปลอดภัยนะไม่มีใครเลย นะ ระเบิด สวย
Ultra One, all targets destroyed. Payment is authorized.
เยี่ยม ไปครับทุกคนตรงนี้ต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว
Ultra One, we got a hit on enemy safes near your location.
เวลาจะหมดแล้วครับ นี่ครับ เราต้องไปที่ เอ่อจุดออกครับ
Marking your T A C map now. Marking extraction zone.
ฮะจุดออกจากที่นี่ครับ ไปเพื่อนได้เวลา
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
โดดล่ม ป๊าบมาโดดล่มลงมาครับจากยอดตึก ชนกำแพงนิดนึงไม่เป็นไร ไปเจอทุกคนย่องหนุ่มย่องเหรอพหนุ่มเข้าไปหนึ่งนัดครับเน้นๆนะอันนี้ ไปเพื่อน ในรถเจอรถแล้ววะ รับเพื่อนของเรา นะฮะเราจะไม่ทิ้งกันครับ เรามาด้วยกันต้องไปด้วยกันครับกลับด้วยกันครับ นะ มาเพื่อนลงมาเพื่อน let's go สวย อืมไปรับเป็นคนครับเบอร์หนึ่งครับอันนี้ เบอร์หนึ่งอยู่ขวามือนี่ครับแล้วบีบแต่เรียกครับมาครับเบอร์หนึ่งขึ้นมา let's go มาแล้วครับ เดี๋ยวเป็นโชเฟอร์ให้น้องไปครับเพื่อน อีกข้างหน้านี่ทุกคนครับเราต้องรีบไปครับขึ้นเขามานี่ปื๊ด ถึงแล้วครับ แล้วมีคนเฝ้าเนี่ยครับมีคนเฝ้าชนไปเลยครับสวย เรียบร้อยเพื่อนลงเลย เยี่ยม โอ้ติดโดด โอเคครับถึงจุดออกแล้วครับเราจุด exit ครับ ไปเพื่อนเข้าบ้านก่อนโอ้ หลังมาโอ้หลังเข้า หลังเข้าเพื่อน มาเดี๋ยวย่อย่อยิง โอ้ไม่กอด มันมามันมา ใส่เกราะครับเราเติมไม่เต็ม สวย reload รอเลย วางครับนี้ระวางกับดักครับ หลอกครับกับดักหลอกครับนี้ เดี๋ยวมีตัวขึ้นมาครับเป็นหุ่นครับ นะเราหลอกไว้ครับเผื่อใครแบบมานี่ครับ หลอกนะหลอกนะอันไหนไงนี่ไอ้นี่ไอ้หนุ่มนี่งงนึกว่าคนโดนยิง ส่วนเขา level up ครับห้าหกวันนี้เอ้ยแล้วหลังเข้าทุกคนตอนนี้มาดิครับหลังเข้าเหรอยังไง มายังวะเพื่อน มาแล้วเพื่อน let's go ฮอมาแล้วไปครับทุกคน ขึ้นมาเพื่อนสวยเลย โอ้เยี่ยมนะครับ ระเบิดดักข้างหน้าครับเรามีคนมาหรือเปล่าตอนนี้โอ้สวยครับสวยครับ โอ้ไม่ โอ้ไม่โหใครมาเพื่อนสุดยอดเลย โอ้ ยอดเลยครับนะ เฮ้ยระเบิดปาไปไหม เฮ้ยชิบหายแล้วตายทั้งลำหาก็ลาไปก่อนคลิปนี้ครับเจอคลิปหน้าทุกคนครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะทุกคนคนป่าบ้าเกมจ้ะ ไปแล้วจ้ะทุกคนเจอคลิปหน้าครับ
Shake it, shake it. Shake it, shake it.